สวัสดีครับมาพบกับพอดแคสต์เทปที่2นะครับวันนี้จะชวนทุกคนมาพูดถึงเรื่องของสมาร์ทโฟน 5G นะครับปีนี้จริงๆจะเป็นปีทองของสมาร์ทโฟน 5G เลยทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของราคารุ่นที่มีให้เลือกเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ความสามารถสเปคต่างๆที่เรียกว่าไม่กักแล้วนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วที่แบบเหมือนจะ ยังเชิงกันอยู่กันนะครับอย่างไรก็ดีหลายคนมาถามทีมงานนะครับว่าจะซื้อมือถือ 5G ดีไหมนะครับซื้อเลยดีหรือเปล่าหรือจะรอดีไหมนะครับถ้าเทียบกับมือถือ 4G ที่สเปคอาจจะสูงกว่านะครับในราคาที่ถูกกว่าเนาะ ก็ก่อนอื่นต้องมีแพ็กเกจนะครับโดยแพ็กเกจ 5G ปัจจุบันเนี่ยผมว่า ถ้าให้ใช้งานแบบเต็ม benefit เลยนะควรจะเป็นแพ็กเกจ Unlimit นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ899บ้างนะครับ1,199บ้างก็แล้วแต่แพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ใช้ที่ใช้งานเยอะจริงๆนะครับจะเป็นเล่นเน็ตโทรออกนะครับแล้วก็อาจจะพ่วงกับ device ไปเลยนะครับอย่าง iPhone 12 ที่รองรับ 5G แล้วหรือ flagship จากค่ายต่างๆที่รองรับ 5G นะครับก็จะมีแพ็กเกจเหล่านี้แหละเพื่อจะมาใช้งานให้มันเต็มประสิทธิภาพสูงสุดทั้งเรื่องของ speed นะครับรวมถึงความเร็วแล้วก็ Data Cap ที่ Unlimit คือต่อให้คุณ run speed test 10 รอบนะครับเน็ตก็ไม่หมดนะแต่ถ้าเทียบกับ แพ็กเกจที่ล่างลงมานะครับอย่างแพ็กเกจ499 699 บ้างนะครับเน็ตอาจจะได้ไม่เยอะมากนะครับแม้ว่าจะจับ 5G ได้นะครับแต่ก็ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกับซิมเทพครับหลายคนอยากใช้ 5G มากเลยแต่คุณใช้ซิมเทพอยู่นะอย่างซิม4 เมก10 เมกบ้างนะครับแน่นอนว่าคุณจะไม่ได้ความเร็วเพราะมันล็อกอยู่แค่นั้นจริงๆครับแค่10 เมกแต่การจับ 5G ก็อาจจะได้ benefit หรือประโยชน์บางอย่างบ้างตรงที่ความเสถียรแล้วก็เรื่องของ latency นะครับซึ่งจะดีกว่า 4G พอสมควรเลยนะครับก็จะมีผลเยอะต่อการเล่นเกมแนว MOBA หรือแนว FPS อย่าง PUBG อะไรอย่างนี้ที่ต้องการ ping หรือ latency น้อยที่สุดนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของ coverage นะครับหรือพื้นที่รองรับ 5G นั่นเองซึ่ง การใช้งานเนี่ยจะคล้ายกับเมื่อ 4G มาแรกๆนะครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นในกรุงเทพในหัวเมืองใหญ่ก่อนนะครับก่อนที่จะกระจายไปในตัวอำเภอต่างๆนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย 5G เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อแบ่งเบาภาระจาก 4G เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ coverage เนี่ยส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะมีแค่เฉพาะในหัวเมืองใหญ่กรุงเทพรวมถึงตัวอำเภอนะครับแต่ในตัวอำเภอก็อาจจะมีเพิ่มเสาบ้างนะครับอาจจะเป็น2เสา3เสาก็อยู่ที่ขนาดของพื้นที่แล้วก็จำนวนผู้ใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่รอบนอกนะครับก็อาจจะไม่ได้ benefit ในการใช้งาน 5G สักเท่าไหร่นะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ในตัวเมืองหรืออำเภอเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ได้ benefit ชัดเจนว่าแบบเฮ้ย ถ้า 4G มันช้านะครับมันก็จะย้ายไปสลับไปใช้ 5G ซึ่ง 5G มันเร็วแล้วก็รองรับ capacity หรือจำนวนผู้ใช้งานที่มากกว่าอยู่แล้วนะครับข้อสุดท้ายคือคุณจะซื้อมือถือ 5G รุ่นล่างรุ่นกลางหรือเอารุ่นท็อปไปเลยดีนะครับส่วนตัวนะ รุ่นท็อปเนี่ยน่าซื้อสุดแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่รุ่นท็อปหรือ flagship เนี่ยรองรับ 5G หมดเลยครับ จะเป็นทั้ง iPhone 12 เป็น Galaxy S21 Find X3 นะครับ รวมถึง Mi 11 อะไรเงี้ย พวกนี้รองรับ 5G หมดแล้วนะครับ คือซื้อมาคุณสามารถใช้งานไปยาวๆได้เลยนะครับ 1 ปี 2 ปี หรือ maximum คือ 3 ปีนะครับ ถ้าตามคำแนะนำผมนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ ส่วนรุ่นกลางเนี่ยก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ แต่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ต้องการใช้ 5G ในสเปคที่ ค่อนข้างโอเคนะครับ ทั้งเรื่องของหน้าจอ CPU อะไรต่างๆนะครับ รวมถึงกล้องด้วยนะครับ ก็ จะเหมาะกับงบประมาณหมื่นบวกลบกำลังดีนะครับ ก็จะเหมาะกับผู้ใช้ทั่วไปที่หามือถือสเปคกลางๆ รองรับ 5G นะครับ แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ และมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีรุ่นใหม่ออกมาในอนาคตนะครับ ก็สามารถขายหรือ turn เพื่อไปซื้อรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ เพิ่มเงินไม่เยอะครับ ถ้าเทียบกับ flagship ที่มีราคา 2-3 หมื่นบาทขึ้นไปนะครับ สรุปเลยละกันสำหรับใครที่ตามหามือถือ 5G อยู่ ถามว่าจะซื้อดีไหมตอนนี้นะครับ ให้เช็ค 3 ข้อนี้เป็นหลักนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่อง coverage นะครับ ว่าพื้นที่คุณอยู่เนี่ยรองรับ 5G หรือยัง หรือไปในที่ที่มีรองรับ 5G บ่อยขนาดไหนนะครับ ถ้าพื้นที่นั้นไม่รองรับเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ หรือใช้รุ่นเดิมต่อก็ได้นะครับ ข้อ 2 ก็คือเรื่องแพ็กเกจครับ แพ็กเกจที่คุณใช้เนี่ย รองรับ 5G หรือยัง หรือเหมาะสมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้งานเป็นแพ็กเกจ Unlimit นะครับ ก็ไม่มีปัญหาใช้งานได้เลยนะครับ จะไม่มีต้องมาพะวงว่า เฮ้ย ฉันใช้งาน 5G แล้ว Data จะพอหรือเปล่า เน็ตจะหมดหรือเปล่านะครับ หรือถ้าเป็นซิมเทพเอง ถ้ามัน cap speed อยู่แค่ 4 เมกหรือ 10 เมกเนี่ย มันก็จะใช้งาน 5G ได้ไม่เต็ม benefit นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของ device นะครับ ว่าแบบ เฮ้ย เครื่องเนี่ยเพิ่งซื้อมาหรือเปล่า ถ้าเพิ่งซื้อมาผมว่าก็ยังใช้งานไปได้อีกสักพักนะครับ แต่ถ้าเฮ้ยใช้งานมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ใน cycle ที่ต้องการเปลี่ยนพอดีก็สามารถพิจารณาได้เลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมือถือที่ออกมาจะเป็น mid range ยัน flagship เนี่ยจะรองรับ 5G เป็น standard แล้วนะครับ ส่วนซื้อมาจะได้ใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่มาว่ากันอีกทีนะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับ Podcast เทปที่ 2 นะครับ ก็มาพูดถึงมือถือ 5G นะครับ ว่าจะเลือกใช้งานดีไหมอย่างไรนะครับ ก็ขอจบเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในเทปถัดไป สวัสดีครับ